สวัสดีครับ ก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับ กับการที่ชาวลาวลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศไทย แล้วก็ยังไม่ได้ทำงาน ก็โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวก่อนที่จะได้เข้าไปทำงานครับ แล้วถามว่าทำไมพวกเขาถึงทำอย่างนั้น พวกเขาไม่อยากมาแบบถูกกฎหมายหรือ พวกเขาไม่รู้หรือว่าถ้ามาแบบผิดกฎหมายแบบนี้ ทั้งค่าจ้างและก็สวัสดิการต่างๆของพวกเขา มันจะด้อยกว่าพวกที่เข้ามาตามกฎหมายครับ มันก็แน่อยู่แล้วแหละครับว่าพวกเขาเหล่านั้นก็รู้ครับว่ามันเป็นแบบนั้น แต่เป็นความจำเป็นของเขา เพราะว่าการที่จะเข้ามาแบบถูกกฎหมาย ก็ต้องมีพาสปอร์ตทำงาน ซึ่งก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการทำเอกสาร ถือว่ามากเอาการสำหรับพวกเขาครับ พวกเขาเลยไม่พร้อมที่จะเข้ามาช่องทางแบบถูกกฎหมาย เป็นการเสี่ยงดวงครับ ถ้าเข้ามาแล้วผ่านไปได้ก็โชคดีไป ถ้าเข้ามาแล้วผ่านไม่ได้ก็กลับบ้านแค่นั้นเองครับ คนที่ทำแบบนี้จำนวนก็ไม่น้อยนะครับ ตามข่าวก็คือประมาณวันละหนึ่งร้อยคน นี่เป็นแค่ส่วนที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้นะครับ สำหรับส่วนที่ผ่านไปได้ก็น่าจะมากพอๆกันนี่แหละครับ สาเหตุที่เขาต้องทำแบบนี้ ดูสภาพการในลาวตอนนี้ก่อนนะครับ ทั้งน้ำมันแพง น้ำมันขาดแคลนปั๊ม ตรงนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่เป็นอุปสรรคในการเดินทางไปทำงานของพวกเขานะครับ ค่าครองชีพสูง นี่ก็เป็นปัญหาสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้การใช้ชีวิตอยู่ในประเทศลาวยากลำบาก ซึ่งค่าครองชีพในลาวนี่ก็ต่างกันกับอยู่ในไทยนะครับ เพราะว่าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆในลาว จะเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่ไปจากประเทศไทยนี่แหละครับ ราคาก็จะถูกบวกเข้าไปอีก เอาง่ายๆ อย่างเช่น ราคาน้ำมันเบนซินที่ไทยตอนนี้ราคา สี่สิบ บาทสำหรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด นะครับ ส่วนที่ลาวตอนนี้ราคาน้ำมันก็คือ หกสิบ บาท เป็นเบนซินธรรมดา ปัญหาค่าครองชีพสูง นี่ก็เป็นปัญหาที่หนักหนาสาหัสแล้วนะครับ แต่ก็ยังเป็นปัญหาที่รองรองลงมา ปัญหาที่แท้จริงของสาเหตุการเดินทางลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศไทยของชาวลาวก็คือค่าแรงครับ ค่าแรงขั้นต่ำของประเทศลาวอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบ หรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับอัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้นะครับ คิดเป็นต่อวันก็ประมาณ เก้าสิบ บาท แค่นั้นเองนะครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าคนไทยเราค่าแรงวันละ เก้าสิบ บาท แต่ว่าของกินของใช้แพงกว่าอยู่ในประเทศไทยของเรา เราคิดว่ามันจะลำบากขนาดไหนครับ ในการใช้ชีวิต นี่แหละครับ ปัญหาที่สำคัญที่ทำให้พวกเขาต้องเสี่ยงครับ แม้ว่าจะไม่ถูกกฎหมาย เข้ามาแล้วไม่ได้สวัสดิการตามที่รัฐกำหนด เข้ามาแล้วอาจจะโดนโกงค่าแรง พวกเขาก็จำเป็นต้องทำครับ เพื่อความอยู่รอดของตัวพวกเขาเอง เพื่อครอบครัวคนที่อยู่ข้างหลังเขาครับ เพราะโดยธรรมชาติของคนแล้ว พวกเราจะดิ้นรนกันนะครับ สมมุติว่าอยู่ตรงนี้มันไม่ดี มันไม่เหมาะสม เราก็จะพยายามหาโอกาสไปอยู่ในบริเวณอื่นที่อื่นที่มันสภาพแวดล้อมเหมาะสม อยู่แล้วสบายสะดวก ซึ่งไอ้ความสบายสะดวกนี่แหละครับ มันก็ได้มาจากการที่เงินอำนวยสิ่งพวกนี้ให้เรา แล้วไอ้ตัวเงินนั้นก็จะมาจากการทำงานอีกทีหนึ่งครับ ในลาวเองก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีงานให้ทำนะครับ อย่างที่เศรษฐกิจพิเศษ นครหลวงเวียงจันทร์ตอนนี้ก็มีตำแหน่งงานว่างอยู่ประมาณ สามพัน อัตรานะครับ ก็ถ้าจะถามว่าทำไม สามพัน อัตรานั้นถึงว่าง ก็ในเมื่อคนที่มาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยมีเป็นแสน มันก็ง่ายๆครับ คือเขาเลือกไปทำงานในจุดที่มันได้เงินเยอะกว่า เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายครับ ตรงนี้ พอมาทำงานที่ไทยแล้วอย่างน้อย มันก็ได้ค่าแรงวันละ สามร้อย บาท หรือต่อเดือนก็ เก้าพัน บาท ความต่างกับการทำงานที่ลาวก็คือเป็น สาม เท่านะครับ ประมาณ สามพัน ที่ลาวกับ เก้าพัน บาทที่ไทย ซึ่งการเดินทางเข้ามาทำงานที่ไทยนี่เอง มันก็ไม่ใช่แค่ว่าจะได้แค่เงินเดือนนะครับ ผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือทักษะในงานที่พวกเขาทำนั่นแหละ บางอย่างมันสามารถที่จะเอาไปต่อยอดกลับไปทำมาหากินที่ประเทศของพวกเขาได้ คือจะเห็นได้จากยูทูบเบอร์ของลาวนะครับ บางคนสามารถกลับไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่ลาวได้ ก็ด้วยทักษะที่เขาสะสมมาจากในประเทศไทยนี่แหละครับ แล้วก็เป็นเงินที่เขาสะสมจากประเทศไทยจากการทำงานอยู่หลายปี แล้วก็ใช้เงินพวกนั้น ทักษะพวกนั้นกลับไปประกอบอาชีพของพวกเขา เห็นหลายคนครับที่เป็นแบบนี้ แล้วก็อยากจะฝากพี่น้องชาวลาวด้วยกันกับเขาเหล่านั้นครับว่าช่วยเห็นใจช่วยเข้าใจพวกเขาหน่อยนะครับ ว่าพวกเขาก็มีความจำเป็นในแบบของพวกเขา จึงต้องดิ้นรนไปทำงานถึงต่างประเทศ ก็เข้าใจนะครับว่าไม่ใช่ชาวลาวทุกคนที่จะต้องมาทำงานแบบนี้ ชาวลาวหลายๆคน ก็เป็นระดับมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐี หรือว่าผู้มีอันจะกิน พวกประเภทนี้ก็ขอว่าอย่าได้ไปเสียดสีกัน พูดจาถากถางกันลักษณะว่าไปทำไม ไปให้เขาเอารัดเอาเปรียบข่มเหง ไปก็ไม่ใช่ว่าจะไปทำงานดีอะไร ไปเป็นลูกน้องเขา อยู่บ้านเราก็ดีอยู่แล้ว งานก็มีให้ทำเยอะแยะมากมาย ไม่หาทำกันเอง อะไรทำนองนี้แหละครับ ความจำเป็นของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ความคิดความอ่านก็ต่างกัน สถานะความเป็นอยู่ก็ต่างกัน ก็ให้คิดซะว่าพวกเขาไปหาเงินเข้าประเทศ มันไม่สำคัญหรอกครับว่าเงินนั้นจะได้มาจากวิธีไหนอาชีพอะไร มันสำคัญที่เงินจำนวนที่เขาส่งกลับประเทศมากกว่า เงินที่เขาส่งกลับประเทศนั้น ยิ่งมากยิ่งดีครับ เพราะว่าคนที่ทุกข์ยากอยู่แล้ว ก็จะได้มีมากขึ้นกว่าเดิม เอาไปส่งเสริมคนที่มีมากอยู่แล้ว คือคนรวยให้รวยขึ้นไปอีก คิดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ